นี่ครับร่องสวนของสวนแสวงหานะฮะร่องน้ำของเรานอกจากที่ปล่อยปลาแล้วกลายเป็นที่สนุกสนานของเด็กๆนะหน้าร้อนช่วงนี้ร้อนนะนี่นะเด็กๆเอามาเล่นน้ำกันนะเนี่ยนะ อ้าวนี่นะ อ้าวและร่องน้ำแล้วกลายเป็นที่เล่นน้ำของเด็กซะแล้วนะลึกไหมเนี่ย อ๋อเนี่ยอ๋อก็ลึกจริงๆน้ำตอนนี้มันน้ำลดเยอะนะฮะจริงๆก็น่าจะท่วมหัวเด็กนะน่าจะเม็ดกว่านะเพราะจริงๆขุดมาก็เม็ดครึ่งนะลึกนะ แต่วันนี้ นอกจากที่จะ อ่าตรงตรงกลางตรงนี้นะฮะก็ตั้งใจว่าจะลง ทับทิมอินเดียบางวานะฮะก็ได้ก็ประมาณถ้าผมมานั่งคำนวณอยู่เมื่อกี้ประมาณสี่สิบต้นนะ นี่สี่สิบต้นก็คงจะลงเร็วๆนี้นะ นี่ฮะส่วน ร่องตรงนี้ก็จะเป็นผสมผสานอันนี้มะพร้าวนะส่วนนี้ฝั่งนี้เป็นมะพร้าว นะส่วนนี้เป็นกล้วยนะ นี่นะ กล้วยนี่นะกล้วยน้ำว้าปลูกร้อยกว่าต้นแต่ตอนนี้โอ้โหเป็นเป็นหลายร้อยแล้วนะ นี่นะ นี่นะเพิ่งให้อาหารปลาเมื่อกี้มาหยกๆนะนี่ นี่กลายว่าโอ้โหเด็ก มาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยหน้าร้อนช่วงนี้หน้าร้อนดีนะนี่ นี่นะน้ำสะอาดนะน้ำสะอาดมากนะนี่นี่นะ
เฮ้ยตาต้องไหน
อืม นี่นะ ก็ฝั่งนี้ก็มะพร้าวกับกล้วย กล้วยนี่จะปลูกเป็นตัวยูนะรอบๆสวนเลยนะเนี่ย นี่นะ
ฝาของมะพร้าวลูกนึง
เออนี่ก็ ส่วนนี้ก็ก็มะพร้าวนะ ร่องนี้เป็นร่องใหญ่ร่องกลางนะอันนี้ทะลุกันได้เลยนะเนี่ย
ไม่ตัวแล้ว
มะพร้าวก็ออกลูกมาเยอะแล้วนะเยอะ หลายต้นแล้ว นี่นะ อ่าอันนี้ก็มีอ่ะ ก็ห่อไม่รู้จะห่อห่อเพื่ออะไรนะผมไม่ทราบนะเนี่ย ก็คงจะมีการจองนะ จองได้ยังไงไม่ได้บอกเจ้าของเลย <laughs> นี่นะ นี่มะพร้าวบางส่วนก็ที่ออกลูกมาอยู่ฝั่งนี้นะ วันนี้ก็เอาปุ๋ยมาให้มาใส่อีกฮะวันนี้ วันนี้เอาปุ๋ยมาใส่นะ นี่ค่ะสำหรับวันหยุดวันนี้นะมาดูกันก็มาเจอเด็กๆเล่นร่องน้ำเราก็ดีใจนะฮะเป็นที่คลายร้อนของเด็กๆด้วยนะฮะนี่นะ ก็วันนี้ก็ปลาก็ที่ให้อาหารให้ดูนะก็ก็เยอะพอสมควรนะ เนี่ยนะ